ละครโพนี่ ตอน ขายสัตว์ เฮ้ย วันนี้เรากำลังจะเปิดร้าน เฮ้ย ยังไม่มีคนมาซื้อเลย เปิดร้านแล้วนะเนี่ย รอหน่อยนะ ตกติ๊กตกติ๊กตก เธอเป็นร้านขายสัตว์ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มีอะไรให้รับใช้ไหมคะ ดิฉันอยากซื้อสัตว์หน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นเลยนะคะ ค่ะ ไปกัน ฮ่าได้ขายสัตว์แล้ว นี่ล่ะค่ะ ตรงขายสัตว์ ว้าว มีสัตว์อะไรบ้างไหมคะ ก็มีนี่แหละค่ะ โอ้โห เยอะจัง ค่ะ จะเอาตัวไหนก็บอกเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำให้กินนะคะ นี่เธอ เอาตัวไหนดี น่ารักมาก ฉันอยากได้อีตัวนี้ในอะ เป็นหมาหมา อ๋อ ตัวนั้นเขาเรียกว่าอีวีนะจ๊ะ หรอ ไอตัวนี้ล่ะ ฉันก็ไม่รู้ชื่อนะ แต่พัฒนาร่างมาจากอีวีเหมือนกันนะจ๊ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าพูดเป็นแบบด้านนี้ล่ะนะตัวนี้น่ะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อะ อ๋อ พวกนั้นเป็นตัวในตำนานนะจ๊ะสองตัวนั้น เพราะพวกนั้นเป็นตัวในตำนานนะจ๊ะ เลยเขาออกมาขายก็ราคาแพงหน่อยนิดนึงนะ เดี๋ยวรอเข้ามากันก่อนแล้วกันนะจ๊ะ จ้า เฮ้ยนานมาจัง เอานะหรือไปเอาอะไรเนี่ย มาแล้วจ้า น้ำจ้า โอ้โห น้ำ ทานได้เลยนะครับ ผม ทานได้เลยนะคะ ฉันอยู่คนเดียวฉันรบกวนช้าไปหน่อยเพราะว่าฉันอยู่คนเดียวมันช้านะจ๊ะ ขอบใจนะจ๊ะ จะเอาแบบไหนหรอ แล้วแต่เธอนะ ถ้านั้นขอเอาเป็นตัวอีวีแล้วกันค่ะ อ๋อ อีวีนะจ๊ะ เดี๋ยวเอามาให้นะจ๊ะ เอ้ย เอ้ย เอาไม่ได้ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะ นี่จ้ะอีวุย โห น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยอีวุย นี่นะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะ ตัวละเท่าไหร่เหรอคะ ตัวละ 10,000 เอ้ย 1,000 บาทค่ะ โห ฉันไปเอากระเป๋าก่อนนะ เฮ้ย แล้วถ้าเป็นอาหารล่ะคะ เฮ้ย อาหารเหรอจ๊ะ เดี๋ยวไปเอามาให้นะจ๊ะ กระเป๋าเธอ กระเป๋าฉันเป็นน้องหมานะ ขอบใจจ้ะ เฮ้ย วุย เกี้ยว เอ้ย นี่ละจ้ะ อาหารอีวุย แพ็คแบบนี้นะจ๊ะ แพ็คแบบนั้นได้เหรอ อันนี้กระเป๋าฉัน เดี๋ยวฉันจ่ายเอง อ่ะ ไปดิ โอ้ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูได้ไหมคะ ได้จ้ะ อึ๊บ นี่ แกะ แกะ นี่ อันนี้เป็นน้ำนะ แล้วก็ขนมของอีวุยเขาจะชอบกินนะ เพราะว่าเป็นน้ำเนี่ยมันต้องซื้อถ้วยเอาเองนะจ๊ะ ซื้อถ้วยเอาเองจ้ะ ถ้านั้นก็แล้วแต่เธอ ถ้าซื้อถ้วย เธอก็จ่ายเอง เพราะกระเป๋าฉันกับกระเป๋าเธอมันรวมกัน จริงด้วย จริงด้วย อ่ะ โอเค เอ้ย ถ้านั้นซื้อค่ะ แต่ถ้าซื้อนี้ ที่กินอาหารมัน จ๊ะ แยกได้ไหม ไม่ได้ ได้จ้ะ จะจ่ายเองหรือจะยังไง อ๋อ จะเป็นคนนี้นะคะ เป็นคนจ่าย เพราะว่าหนูจะจ่ายพวกนี้ เพราะว่าหนูไม่ได้เลี้ยง เพราะว่าเราอยู่บ้านเดียวกัน แม่จะตามหา โอเค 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 เดี๋ยวไปเอาถ้วยอาหารมาใส่เป็นแพ็คก่อนนะ โอเค มาแล้ว นี่จ้ะ อันนี้ถ้วยอาหารยังไม่คิดนะ คิดแต่พวกนี้ คิดแต่สองอันนี้ เป็น 1,500 บาทจ้ะ เพราะว่าพวกสองอันนี้ก็แถมกระเป๋าด้วยเป็น 2,000 บาทนะจ๊ะ อันนี้อย่าพึ่ง อันนี้อย่าพึ่งใช่ไหม อันนี้ประมาณ 50 บาท อันนี้ 50 บาท โอ้ เดี๋ยวไปเอากระเป๋า กระเป๋าหายไปไหน อึ๊บ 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 กระเป๋าเรามีแต่หนังสือนะ ก็มีเงินอยู่ อึ๊บ อ๋อ นี่เงิน จริง ขอบใจจ้ะ ไปรอก่อนนะ ทั้งหมดของคุณนะคะเป็น 1,500 บาทค่ะ ติ้ง ขอบใจจ้า นี่จ้า Thank you มากๆเลยนะ Thank you Thank you บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ เฮ้ย อีวีขายไปได้แล้วหนึ่งตัว เฮ้ย ยังไงเราก็ขอปิดร้านกันก่อนแล้วกันเนาะ 1 วันผ่านไป 1 วันผ่านไป ได้เวลาให้อาหารพวกนี้แล้ว จะให้อาหารพวกนี้เป็นอาหารอะไรดี ไปเอาอาหารดีกว่า โอ้ อาหารเราเตรียมไว้แล้วนี่ เป็นเค้ก แค่นี้แหละ นี่นะจ๊ะทุกคน เฮ้ย เราไปกินข้าวกันบ้างดีกว่า เฮ้ย อาหารเราน่าอร่อย กินดีกว่า หิวแล้ว หิวแล้ว อิ่มแล้ว ค่ะ ยังไงนะคะ เป็นละครโพนี่ตอนขายสัตว์นะคะ ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมแชร์คลิปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้เบื้องหลังนี้ของละครโพนี่เนี่ย เดี๋ยวจะบอกนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าแชร์คลิปของพวกเรากันด้วย ถ้าใครอยากให้ทำละครโพนี่เรื่องอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เย้ เดี๋ยวเรามาแนะนำโพนี่ทั้งหมดกันตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ